นิทานที่จะช่วยปลูกฝังให้เด็กๆ รู้จักเข้าคิวรอ มีมารยาททางสังคม อดทนรอคอยเป็น ไม่เห็นแก่ตัว ผ่านเรื่องราวน่ารักของป๋องแป๋ง นิทานฮิตที่เด็กๆทุกบ้านชื่นชอบ เด็กๆ จะได้เห็นพฤติกรรมไม่น่ารักของเพื่อนที่ชอบแซงคิวคนอื่น คนที่ไม่มีมารยาท ใครๆก็ไม่รักไม่ชอบ ถ้าเด็กๆเห็นใครแซงแถว อย่าปล่อยผ่าน ให้เตือนเขาดีๆว่า ให้ไปต่อแถว อย่ามาแซงแถว เพราะคนอื่นๆ ก็อดทนรอคิวอยู่เหมือนกัน เรื่องมารยาทแบบนี้เป็นพื้นฐานที่พ่อแม่ต้องสอนลูกตั้งแต่เล็ก เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกเห็นอยู่เสมอ สอนผ่านนิทานสนุกๆแล้ว ก็อย่าลืมเป็นต้นแบบที่ดีด้วย เด็กจะซึมซับนิสัยที่ดีได้ง่ายๆ ผ่านการดูการเห็นบ่อยๆแบบนี้ เด็กจะซึมซับนิสัยดีๆได้ง่าย ผ่านการดูการเห็นบ่อยๆแบบนี้ค่ะ